การจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เป็นไปตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 หมวด 5 มาตรา 41 โดยได้ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งในระดับพื้นที่ จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ ส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาควิชาการ ได้ร่วมกันจัดทำแผนแม่บทในครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงได้ครบถ้วนสมบูรณ์ วิสัยทัศน์ เป้าหมาย ทิศ และทางของการพัฒนาตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับนี้ มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สามารถที่จะนำไปเป็นทิศทาง เชิงนโยบาย ในการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศ และแปลงไปสู่การปฏิบัติ ผ่านแผนปฏิบัติการประจำปี ของหน่วยงานที่เป็นกลไกของรัฐ และภาคส่วนอื่นๆได้ สภาเกษตรกรแห่งชาติ หวังว่าแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม จะเป็นเครื่องมือของรัฐ ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ในอันที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลต่อการยกระดับผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตรของประเทศไทยต่อไป